ติดบาคาร่าติดพนันช่วยเหลือทำได้อย่างไร สิ่งที่ควรปฏิบัติและสิ่งที่ไม่ควรปฏิบัติในกรณีที่พบว่าคนใกล้ชิดมีพฤติกรรมติดพนันแล้วก็มีแนวทางช่วยเหลือเบื้องต้นก่อนสายเกินไป ดังนี้ สิ่งที่ควรปฏิบัติ หนึ่ง นึกถึงสิ่งดีๆ หรือศักยภาพในตัวเขา สอง ให้มีสติใจเย็นเมื่อพูดคุยถึงการติดการพนันของเขาและผลกระทบที่ตามมา สาม บอกเขาว่าคุณเองที่ต้องการความช่วยเหลือ เพราะได้รับผลกระทบจากพฤติกรรมของเขา สี่ ดูแลด้านจิตใจและสังคมให้เขาเป็นพิเศษ แนะนำให้เขาทำกิจกรรมที่ได้ระบายความเครียดความก้าวร้าวในตัวออกไปเช่นการเล่นกีฬา ห้า จัดตารางเวลาการตื่นนอน และการใช้อินเทอร์เน็ตอย่างเหมาะสม หก กำหนดขอบเขตการบริหารเงินควบคุมค่าใช้จ่ายของครอบครัว เช่นบัญชีเงินฝากบัตรเครดิต เจ็ด อธิบายเกี่ยวกับปัญหาติดพนันให้เขาเข้าใจสื่อสารให้เขาตระหนักรู้ว่าตัวเองมีความผิดปกติจำเป็นต้องได้รับการบำบัดรักษาและพบแพทย์ก่อนมีปัญหาร้ายแรง แปด เข้าใจว่าโรคติดพนันต้องอาศัยระยะเวลาในการรักษา เก้า ติดตามผลว่าเขามีปัญหาทางด้านอารมณ์หรือไม่ในรายที่ไม่ได้เล่นการพนันแล้วมีอาการหงุดหงิดก้าวร้าวซึมต้องรีบปรึกษาแพทย์ สิบ พาไปพบผู้เชี่ยวชาญ สิ่งที่ไม่ควรปฏิบัติ หนึ่ง ตำหนิบ่นหรือปล่อยให้ความโกรธครอบงำ สอง ตัดเขาออกจากครอบครัวหรือกิจกรรมของครอบครัว สาม คาดหวังว่าเขาจะหายจากการติดพนันในทันทีเมื่อหยุดเล่นพนัน สี่ ใช้หนี้แทนแก้ปัญหาหนี้สินให้หรือประกันตัวเขาเมื่อมีปัญหาหนี้สิน ห้า ปิดบังหรือไม่ยอมรับว่าเรื่องนี้เป็นปัญหาของตัวเองและครอบครัว จากที่กล่าวมาข้างต้นถ้าคุณชอบหรือคิดว่าวิดีโอนี้มีประโยชน์โปรดกดแชร์กด subscribe ด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ